Workflow นะคะ ไปที่เมนู System Admin General Rule Workflow แล้วก็เมนู Workflow ค่ะ ต้องการเพิ่มใหม่นะคะ คลิกที่ New ค่ะ จากนั้นตั้ง Search Key ตั้งชื่อ Name นะคะ ต่อไปเลือก Data Access Level นะคะ เป็น Client บวก Organize Workflow Type นะคะ เลือกเป็น Document Process ค่ะ โดย Table ก็จะเป็น Table ที่เราสร้างไปนะคะ โอ ที โอ ที Request ค่ะ จากนั้น Author คือคนที่สร้างนะคะ คือใครค่ะ Permission Status เลือกเป็น Test นะคะ จากนั้นก็ Save ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการสร้าง node นะคะ node คือกระบวนการไหลของ Workflow นะคะว่าเริ่มจากกระบวนการที่ หนึ่ง ไปกระบวนการที่ สอง และไปกระบวนการที่ สาม นะคะ ซึ่งในส่วนของ Workflow โอ ที Request Process นี้นะคะ จะสร้าง node ทั้งหมด สี่ node ค่ะ โดย สี่ node จะประกอบไปด้วยกระบวนการแรกคือ Start Prepare Approve แล้วก็ Complete นะคะ ซึ่งเราสามารถเพิ่ม node โดยที่ที่แท็บ node นะคะ จะขึ้นหน้าจอให้กรอกข้อมูลของ node นะคะ สร้างเป็นตัวแรกจะเป็น Start ค่ะ Start นะคะ แล้วก็เลือก Action เป็นตัวนี้นะคะ จากนั้นก็คลิก Save ค่ะ กระบวนการต่อไป node ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น node Prepare ค่ะ ซึ่งตั้งว่า Prepare นะคะ Prepare Name ก็จะชื่อเดียวกันนะคะ เลือก Action เป็น Document Action นะคะ จากนั้นเลือก Action ก็จะเป็น Prepare เหมือนชื่อที่เราตั้งนะคะ ก็คลิก Save ค่ะ ก็ทำจนครบสี่ สี่ สี่กระบวนการนะคะ จากนั้น จากนั้นกลับมาที่ตัว Start นะคะ ถ้าระบบมีการสร้างเอกสารขึ้นมาจะเป็นตัวการเริ่มกดตัวแรกก็คือ Start นะคะ ถ้าต้องการให้มีกระบวนการต่อไปไปที่กระบวนการให้กดที่ Transition นะคะ คลิกเข้าไปค่ะ โดยที่หน้า Transition จะบอกนะคะว่า กระบวนการต่อไปหรือโหนดต่อไปจะเป็นในของตัวไหนนะคะ ซึ่งตอนนี้เราจะตั้งให้เป็น Prepare ค่ะ คลิก Save ซึ่งก็หมายความว่า กระบวนการแรกคือจะเป็นกระบวนการ Start กระบวนการต่อไปจะเป็นกระบวนการ Prepare ค่ะ กลับมาที่ Workflow นะคะ จากนั้นกลับมาเลือกที่ Start Node นะคะ ให้เลือกแสดงว่าตัวแรกที่เราต้องการเริ่มก็คือตัว Start นะคะ จากนั้น ตัว Start นะคะ จากนั้นคลิก Save ค่ะ แล้วก็คลิก Validate Workflow นะคะ ตรวจสอบนะคะ จากนั้นคลิกโอเคค่ะ ขึ้นโอเคแสดงว่าตอนนี้ Workflow โอ ที Request Process ของเราสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ